วันนี้นะคะก็จะมารีวิวตู้เย็นฉบับอิหยังวะ เพราะว่านี่ก็คือไม่รู้ว่าจะรีวิวอะไรแล้ว แล้วก็เลยบอกแม่ว่าเออเดี๋ยวจะไปรีวิวตู้เย็นนะ แล้วก็เลยขอแม่ ว่าเออโอนเงินเข้าให้หน่อยเดี๋ยวจะไปซื้อของเข้าตู้เย็น ก็ไปซื้อแล้วนะคะ แต่แบบตู้เย็นโล่งเหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย แล้วก็จะพาไปดูกันว่าเนี่ยที่นั่งจับเนี่ย เราจะได้อะไรกันบ้างจากการไปซื้อของเข้าตู้เย็นไปดูกันเลยค่ะ
ข้างล่างนะคะข้างล่างเราก็จะมาดูชั้นนี้ เป็นชั้นแช่ก็จะมีเป็นของสดเออเป็นนี่ อันนี้ชอบกินนะคะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่ธรรมดาทั่วไปอ่าหมดแล้วเออข้างล่างก็จะเป็นมาม่าค่ะที่แบบคนไม่มีอะไรจะกินแล้วก็มีขนมนะคะนี่ค่ะ เป็นโต๊ะแช่เย็นคืออร่อยมากนะคะเอาต่อมานะชั้นนี้ก็จะเป็นโยเกิร์ตแล้วก็ขนมปังไว้กินตอนเช้าให้กินทำกับข้าวส่วนอันนี้ของทำ ไอ เอฟ นะคะ แต่ก็คือไม่ทำสักที อันนี้มันม่วงค่ะ กินเมื่อคืนกินไม่หมด เช่นเดียวกับพะโล้ของแม่ค่ะกินเมื่อคืนก็กินไม่หมด อันนี้เป็นน้ำเอ่อนมเปรี้ยวข้างในก็จะเป็นน้ำสลัดของแม่นะคะเอ่อส่วนชั้นนี้ก็จะมีผลไม้ค่ะแอปเปิ้ลไว้กินกับโยเกิร์ตตอนเช้าแล้วก็ผักกาดนะคะ อันนี้ก็จะมีไข่และไข่และไข่อันนี้เป็นซอสเครื่องปรุง อันนี้เป็นขนมเล็กๆน้อยๆเอาไว้กิน ส่วนนี้จะเป็นน้ำกระป๋องแล้วก็คอนเฟลกนะคะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นข้าวได้นะคะชิลลี่ชอบกินมาก